วันนี้เราจะมาทำ vlog วันเดย์ คาบแรกวันนี้เราเรียนอะไรโภชนาการ บรรจุภัณฑ์ เราเรียนเข้าแรกจบไปแล้วนะคะต่อไป เรียนอังกฤษ ตึกห้าชั้นสาม ถึงห้องเรียนอังกฤษแล้ว ชั้นสามหอบกิน
เฮ้ยถ่ายไป
หายใจไม่ออก
ถ่ายไปเดี๋ยวนี้
ห้องเรียนอังกฤษอยู่ชั้นสาม หอบกิน เรียนอังกฤษนะคะ คาบที่สามเราเรียนภาษาไทยนะคะ เรียน ภาษาไทย ขึ้นมาคาบแรกเราก็ต้องท่อง มาท่องบทอาขยาน ตอนนี้เรียนคาบที่สามจบแล้วต่อไปเราจะไปเรียนคาบที่สี่คือคณิตศาสตร์วิชาที่ปวดหัวมาก เรียนคาบที่สี่เสร็จเราก็จะไปกินข้าวกัน ลมแรงมาก คิดเลขเร็ว ไม่ไม่ทานที่แบบไม่กินข้าว ตอนนี้เรากินข้าวกินขนมตอนเที่ยงเสร็จแล้วแล้วเราก็มานั่งรอที่ห้องโจที่เรียนสังคมค่ะ เราเรียนสังคมเสร็จแล้วนะต่อไปเราไปเรียนสเต็มกัน ผลงานของกลุ่มเราครับ ทำอะไรเราจะทำอะไร
อะไรทำบ้าน ประตูเปิดอัตโนมัติ
กลุ่มเราก็รอดแล้วค่ะเพราะมีแหม่ม ได้เวลากลับบ้านแล้วเย้เย้เย้ เย้
วันศุกร์
ไม่หันษา